สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับอาชิกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีหัวข้อที่เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะถูกอกถูกใจกันเลยนะคะ นั่นก็คือการแต่งหน้าในงบประมาณราคา 300 บาทค่ะ ซึ่งลุคในวันนี้เนี่ยชีไม่อึดอัดกับการแต่งหน้าในลุคนี้เลย ก็คือไม่รู้สึกว่าอยากแต่งอะไรเพิ่มเลย คือมันเป๊ะพร้อมที่จะออกงานแล้วสำหรับใครที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะแต่งหน้าบ่อยๆที่รับรองว่าเราไปซื้อเครื่องสำอางเหล่านี้มาแล้วก็ create ลุคได้ลุคดีๆแบบนี้เลยนะคะ ขอบอกเลยว่าขั้นตอนก็ไม่ยากค่ะ ตามไปดูกันเลย เราจะเริ่มกำหนดค่าใช้จ่ายตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งอย่างแรกที่ชีจะเลือกใช้เนี่ยเป็นแป้งพับผสมรองพื้นค่ะ ซึ่งตัวที่ใช้เนี่ยเป็นของ Butae นะคะ ตัวนี้เป็น Super Oil-control powder ค่ะ ตัวนี้เนี่ย Makeup Artist รวมไปถึงเด็กละครต่างๆ ต้องเคยได้ยินอย่างแน่นอน เพราะว่าราคาอยู่ที่ 25 บาท ซึ่งเวลาที่ชีไปซื้อทีเนี่ยชีก็จะซื้อแบบครึ่งโหลเลย คือซื้อมา 6 อัน เพราะว่ามันหมดเร็วนะคะ แต่ว่าใช้ดีจริง ตัวนี้เนี่ยให้การปกปิดที่สูงมากนะคะ คนที่ผิวเข้มกว่าชีก็ใช้ได้นะ เห็นไหมคะว่าสีมันจะเข้มมาก ปี 2อ่ะก็ใช้แล้วอ่ะ พับเน่าแล้วด้วยอ่ะ ชีต้องใช้เบอร์ 1 เบอร์ 3มันเข้มไปนิดนึง ข้อเสียของแป้งตัวนี้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือแตกง่ายนะคะ นี่เราใช้ไปแล้ว 25 บาท นี่ ต่อไปนะคะก็มาถึงที่เขียนคิ้วเลย ซึ่งDaisoชีว่ามันก็โอเคนะ ตัวนี้ก็เลยหยิบมาใช้บวกไปเลย 60 ตอนนี้ของเรา 85 แหละ คิ้วที่เขียนวันนี้นะคะ ก็จะเขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ ทรงเกาหลีเกาหลีหน่อย มันจะกำหนดโครงคิ้วยากนิดนึงนะ เสร็จแล้วชีก็จะเกลี่ยไป เขียนคิ้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้หน้าโอเคเลยในราคา 85 บาท ในส่วนของตาเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีเลือกใช้ palette ของ ODBO ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชีซื้อมาในราคา 119 บาทนะคะ 19 เท่ากับ 204 บาทแล้วนะคะ ตอนนี้งบเรามาเดี๋ยวลองสวอชให้เพื่อนๆดูดีกว่า ดูเป็นไงคะ สีสวยมาก สีสวยมากจริงๆ แล้วก็ชัดดี แต่ว่าจากที่ดูแล้วเนี่ยเนื้อสีมันจะร่นนิดนึงนะคะ เป็นธรรมดาของอายแชโดว์ที่ราคาแบบไม่สูงมาก ซึ่งใน palette นะคะเขาก็มีแปรงให้ด้วย เป็นแปรงแบบหัว sponge กับหัวแปรงๆแบบนี้ เราจะพยายามใช้ทุกอย่างที่เขามีให้นะคะ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นจริงๆว่าของที่เขามีทั้งหมดเนี้ยมันสามารถเอามาใช้ได้ทุกอย่างเลย ต้องอยู่ในความรู้สึกเราไม่ลำบากใจที่เราจะใช้ด้วยนะแรกนะคะชีก็จะใช้สีขาวทาลงไปทั้งเปลือกตาก่อนเลย ชีจะใช้สีเบอร์ 3 นี่ทาลงไปประมาณตรงนี้ค่ะ นะคะที่ขอใช้สีนี้นะคะ สีที่เข้มที่สุด ทาลงไปบริเวณขอบตาล่าง จากนั้นนะคะที่จะใช้ด้านสปอนเนี่ยมาทำให้มันแบบไล่สีมากขึ้นนะ เราจะใช้ให้ครบทุกสีนะคะ จากนั้นจะใช้สีที่2ทาลงไปตรงนี้ นะคะ แล้ววันนี้เราจะแน่นนะคะ ตอนนี้ตาเรายังไม่แน่นเท่าไหร่ จะใช้สีเบอร์ 3เนี่ยแหละ เจาะบล็อกลงไปเลย ใช้แปรงพุ่มอย่างนี้ในการช่วยเกลี่ยสีนะคะ โดยใช้สีเบอร์ 2 มาทำให้มันฟุ้งๆตรงเนี้ย ร้อยแล้วจะเห็นเลยว่าด้านนี้เนี่ยชีแอบไปติดขนตาปลอมมาแล้วนะคะ ก็ของที่ชีจะใช้อย่างต่อไปก็คือขนตาปลอมนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีได้มาจากประตูน้ำเนี่ยแผงแบบนี้เลยจริงแล้วชีมองว่าขนตาที่มัน 29 บาทมันก็ดีนะอย่างคู่นี้คือชีเลือกมาเพราะว่าวิธีการเลือกเนี่ยก็คือชีจะไม่เลือกที่มันเป็นก้านเอ็นนะคะชีจะเลือกที่มันเป็นก้านด้ายหรือว่าก้านที่พลาสติกบางๆหน่อยเพราะว่าถ้ามันหนาเนี่ยมันจะแข็งแล้วก็เจ็บตานะคะสำหรับคนที่ไม่ได้แต่งหน้าบ่อยอาชีแนะนำให้ซื้อมาเป็นแบบคู่เดียวอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อที่มันเป็นแบบ10คู่อย่างเงี้ยเราก็จะใช้ไม่หมดอยู่ดี ถึงแม้ว่าแบบนั้นมันจะคุ้มค่าคุ้มราคากว่าก็ตามนะคะวันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าของชี 29 บาทเนี่ยฉะนั้นชีจะบวกไปเลย เท่ากับ 233 แต่ว่าใครที่ไม่อยากติดขนตาหรือว่าติดขนตาไม่เป็นนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าตัวนี้ดีมาก Mistine นะ ตัวนี้เป็น Big Eye Mascara ดีมากใช้ดีและถูกน่าจะประมาณ 99 บาท เลยนะคะ จากนั้นก็มา shading กันเลย ซึ่งวันนี้ที่ shading ก็ใช้ของ Odbo เนี่ยแหละค่ะ จะใช้สีเบอร์ 2 ในการ shading ดั้ง อย่างถ้าเกิดว่าเราต้องการแต่งหน้าในแบบ budget นะคะ ชีแนะนำเลยให้เลือก palette แต่งตาที่เป็นโทนสีน้ำตาล มันจะสามารถมาประยุกต์ได้เยอะเลย จริงๆแล้วไอ้ตัวนี้สามารถมาเขียนคิ้วได้ไหม มันทำได้ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้ชีไม่อยากให้มันงบประมาณของเรามันบีบไปหมดเลย เอาที่ว่าเราใช้แล้วเรา happy ด้วยดีกว่า คือไม่ได้ดูว่ามันเป็นเครื่องสำอางถูกหรือเปล่า ไม่ ไม่มีใครรู้ค่ะ ไม่มีใครรู้ ก็ขอใช้ตัวนี้ ตัวไฮไลท์เนี่ยแหละ มาไฮไลท์ดั้งเรานิดนึง ดีงาม 119 บาท ใช้งานได้เยอะ และไม่ได้ดูแบบผิดเพี้ยน เหมือนใช้ shading highlight Charlotte Tilbury มา แต่ความจริงเปล่าค่ะ ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าสีมันจะเข้มมาก จากนั้นก็เคาะออก เฉดแบบ นิดเดียวพอแล้วนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับ shading กับไฮไลท์นะ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยซื้อแป้งมาผิดสี แป้งเข้มเกินไป แป้งขาวเกินไป สามารถนำมาประยุกต์ได้เลย อันนี้พูดจริงๆนะ สิ่งที่ชีจะเลือกใช้ปัดแก้มในวันนี้นะคะเป็นของ 12 Plus ตัวนี้เป็น Colorista Blusher นะคะ ซึ่งซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะ 56 บาท 289 แล้วนะคะ ชึบ เปิดออกมา เป็นสีชมพูอย่างนี้เลย แล้วก็มีแปรงให้ด้วย แปรงนุ่ม ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชีว่ามันคุ้มค่าจริงๆ แต่สีชัดมาก ฉะนั้น เบามือนะคะ เบามือ ตัวนี้ชีรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบ มีเนื้อชายๆ ไม่เชิงเป็นเนื้อแมตต์ซะทีเดียวนะคะ เป็นเนื้อแบบมุกๆนิดนึงนะ น่ารักดีค่ะ แอบมีสิว ข้อเสียของแปรงอันนี้ ถึงแม้ว่ามันจะนุ่มละมุนจริง แต่ว่าใช้เวลาปัดนานมาก เพราะว่ามันเล็กเนาะ ต้องบอกเลยว่างบของเราตอนนี้เนี่ย เหลือราคา 11 บาท จะครบ 300 แล้ว จริงๆมีตัวหนึ่งที่มัน 10 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นลิปสติกแท่งเล็กๆแบบนี้ แต่ว่าชีไม่ชอบสีนี้ ชีอยากทาสีอื่นมากกว่านะคะ ก็เลยขอเกินงบนิดนึง ซึ่งสิ่งที่ชีจะเลือกใช้เนี่ยก็เป็นของ Mistine ตัวนี้นะคะ เป็น Duo Lipstick ก็คือมี 2 สีในแท่งเดียว ตัวนี้ราคา 49 บาทนะคะชีขอใช้ตัวนี้แล้วกันวันนี้ เกินงบนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เอาที่เราทาแล้วเราสบายใจมากกว่า 49 เท่ากับ 338 บาทนะคะงบในการแต่งหน้าของเราวันนี้ ซึ่งวิธีการทาของชีเนี่ยชีจะทาสีแดงลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตบท้ายด้วยสีชมพูอีกทีหนึ่ง สีรู้เรื่องเลยนะ กลิ่นไม่แย่ค่ะ จะตบท้ายด้วยการทาสีชมพูข้างนอกเลย เท่านี้แหละ ได้เลยว่าของที่ใช้ทุกอย่างในวันนี้เป็นของที่มันสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยสำหรับตัวชีเองนะชีมองว่ามันผ่านก็แล้วแต่แต่ละคนแล้วก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมในกันว่าชอบแบบไหนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ออกงานเนี่ยหวังว่าจะมีแนวทางแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ชีด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย